สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ เรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เราจะได้มาติดตามภารกิจท่านองคมนตรี ที่ได้มีการติดตามความก้าวหน้าของโครงการพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสัก โดยทางด้านพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง พร้อมด้วยนางพิชยดาหัสภาค รองเลขาธิการกปรและคณะอนุกรรมการ เดินทางไปยังห้องประชุมอาคารพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสัก ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ติดตามความก้าวหน้าโครงการพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสักโอกาสนี้ผู้แทนกรมชลประทาน กล่าวรายงานสรุปผลการดำเนินงานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์ และผู้แทนกรมศิลปากร รายงานสรุปผลการดำเนินงานโครงการพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสัก จากนั้นองคมนตรีและคณะเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสัก และรับฟังบรรยายสรุปพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรประสานกรมศิลปากร กรมชลประทาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ที่จัดตั้งภายในโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ให้เหมาะสมและบริหารจัดการ เพื่อให้เยาวชนและบุคคลทั่วไปได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในพิพิธภัณฑ์ให้มากยิ่งขึ้น ต่อมาสำนักงานกปรกรมชลประทาน กรมศิลปากร และจังหวัดลพบุรีตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมสนองพระราชดำริ ดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงอาคารพิพิธภัณฑ์ ผลิตสื่อจัดแสดงคำบรรยายโบราณวัตถุ ติดตั้งระบบควบคุมไฟฟ้า ภาพและเสียง เพื่อให้พิพิธภัณฑ์มีความทันสมัย น่าสนใจ ทั้งในด้านเนื้อหา สาระ ข้อมูลวิชาการ และรูปแบบการนำเสนอ ทำให้เยาวชนและประชาชนสนใจเข้ามาเยี่ยมชมมากยิ่งขึ้น อีกทั้งได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบอาคารและร้านอาหารให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม พิพิธภัณฑ์ประกอบไปด้วยศาลาเก้าเหลี่ยม ซึ่งเป็นส่วนต้อนรับและนำเสนอข้อมูล โซนนิทรรศการ เจ็ด โซน ประกอบด้วยโซนที่ หนึ่ง บทนำ โซนที่ สอง โครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และข้อมูลจำเพาะของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ โซนที่ สาม ภูมิศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติลุ่มน้ำป่าสัก โซนที่ สี่ โบราณคดี ประวัติศาสตร์ ลุ่มน้ำป่าสัก โซนที่ ห้า วิถีวัฒนธรรมท้องถิ่น โซนที่ หก ป่าสักวันนี้ และโซนที่ เจ็ด นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้องคมนตรีและคณะได้เข้าเยี่ยมชมร้านค้าจำหน่ายของที่ระลึกผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปที่สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดีและนั่นก็คือในส่วนของภารกิจนะคะท่านองคมนตรีที่ได้ติดตามความก้าวหน้าของโครงการพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสักค่ะเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่ปัญหาของผู้ประกอบกิจการประมงนะคะตอนนี้ก็ได้รับการแก้ไขแล้วก็ยืนยันจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะว่าต้องการให้ประชาชนทุกสาขาอาชีพอยู่ดีมีสุขเป็นธรรมและเท่าเทียมค่ะโดยทางด้านนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบกลางรวม หนึ่งร้อยหกสิบสามล้านสามแสนหกหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายช่วยเหลือเยียวยาซื้อเรือประมงในพื้นที่จังหวัดปัตตานีตามโครงการนำร่องเรือประมงออกนอกระบบเพื่อการจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นกรณีเร่งด่วนเรือชุดที่หนึ่งจำนวน เก้าสิบหก ลำเพื่อสนับสนุนมาตรการลดจำนวนเรือประมงของรัฐบาลและให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการกิจการประมงและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการประมงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.เสนอโดยเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางสมาคมประมงจังหวัดปัตตานีและกลุ่มผู้ประกอบการประมงภาคใต้ได้เข้าพบปะนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการอำนวยความเป็นธรรมและเร่งรัดการปฏิบัติราชการเพื่อขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ได้สั่งการโดยตรงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินการเกี่ยวกับปัญหาทั้งหมดทำให้ผู้ประกอบกิจการการประมงและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการประมงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแสดงความยินดีที่ปัญหาของผู้ประกอบกิจการการประมงได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วตามความตั้งใจของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้ประชาชนทุกสาขาอาชีพมีความเป็นอยู่อย่างมีความสุขเป็นธรรมและเท่าเทียม เรื่องความเดือดร้อนของชาวประมงนะคะก็ถือเป็นหนึ่งความเดือดร้อนของประชาชนที่นายกรัฐมนตรีกำชับให้เร่งดำเนินการอย่างเร่งด่วนและปัญหาของสมาคมการประมงจังหวัดปัตตานีก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่นายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยสั่งการให้คลี่คลายความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วนซึ่งความสำเร็จในการช่วยเหลือให้พี่น้องชาวประมงภาคใต้ได้รับเงินเยียวยาตามโครงการก็นับเป็นหนึ่งในความสำเร็จนะคะในการคลี่คลายปัญหาให้กับประชาชนอีกจำนวนมากแล้วก็ยังเป็นการช่วยแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้อย่างรวดเร็วตามความตั้งใจของนายกรัฐมนตรี ที่ต้องการให้ประชาชนทุกสาขาอาชีพอยู่ดีมีสุขเป็นธรรมและเท่าเทียม ทั้งนี้ในการดำเนินโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบ เพื่อการจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืนในภาพรวมของประเทศ นายกรัฐมนตรีให้ทางสอบต.ปฏิบัติตามมติคณะกรรมการนโยบายการประมงแห่งชาติในการดำเนินโครงการที่กรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหน่วยงานหลักให้พิจารณาถึงความเท่าเทียมความเสมอภาคในพื้นที่ดำเนินงานเพื่อป้องกันความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมในการช่วยเหลือเยียวยาที่ควรพิจารณาในภาพรวมของประเทศไม่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และย้ำว่ารัฐบาลได้ขับเคลื่อนนโยบายประมงบนหลักกฎหมายคำนึงถึงความอยู่รอดของประมงพื้นบ้านและผลประโยชน์ของทรัพยากรทางทะเลที่ยั่งยืนร่วมกันเป็นสำคัญโดยทางคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีการอนุมัติให้สอบต.ค่ะใช้จ่ายจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นภายในกรอบวงเงิน หนึ่งร้อยหกสิบสามล้านสามแสนหกหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบเพื่อจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นกรณีเร่งด่วนในการชดเชยเยียวยาเจ้าของเรือประมงที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเป็นกลุ่มเรือพื้นที่จังหวัดปัตตานีที่ได้รับใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ไม่พบการกระทำความผิดและประสงค์จะเลิกอาชีพทำประมงจำนวนเก้าสิบหก ลำ สำหรับอัตราค่าใช้จ่ายในการชดเชยเยียวยาดังกล่าว ซึ่งเป็นลักษณะงบดำเนินการให้เป็นไปตามการพิจารณาความเหมาะสมของอัตราค่าใช้จ่ายของกระทรวงการคลัง ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการในการขอใช้งบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อแก้ไขเยียวยาความเดือดร้อนเสียหายในบางกรณีตามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบเพื่อการจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะทำให้ประเทศไทยสามารถบริหารจัดการกองเรือให้มีความเหมาะสมกับปริมาณสัตว์น้ำเพื่อการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนสามารถจัดสรรปริมาณสัตว์น้ำให้กับเรือประมงที่อยู่ในระบบเหมาะสมกับปริมาณสัตว์น้ำทั้งหมดที่อนุญาตให้ทำการประมงลดความเสี่ยงที่จะเกิดการทำประมงผิดกฎหมายจากการใช้เรือประมงที่ไม่มีใบอนุญาตทำการประมงรวมทั้งชาวประมงที่ไม่ประสงค์จะประกอบอาชีพประมงสามารถนำเงินที่ได้รับไปเป็นทุนประกอบอาชีพอื่นๆได้ตามที่ต้องการและเรื่องราวต่อมานะคะเรามาดูกันที่แนวโน้มของอุตสาหกรรม อินทราโลจิสติกค่ะในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็บอกว่ามีการขยับขยายตัวสูง โดยรัฐบาลค่ะ ก็มุ่งส่งเสริมศักยภาพไทยสู่ศูนย์กลางโลจิสติกในภูมิภาคด้วยค่ะ โดยทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็เปิดเผยทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มุ่งที่จะยกระดับและส่งเสริมศักยภาพการจัดการคลังสินค้าไทย สู่มาตรฐานระดับสากล หลังแนวโน้มของอุตสาหกรรมระบบการจัดการคลังสินค้าภายในองค์กร หรือ Intralogistics ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดการณ์ว่าจะมีการขยายตัว สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลโดยสมาคมการจัดการระบบคลังสินค้าไทย การเติบโตของระบบการจัดการคลังสินค้าภายในองค์กร หรือ Intralogistics ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมูลค่า หกพัน ถึง แปดพัน ล้านบาท ซึ่งเติบโตจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับมองว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เริ่มมีการฟื้นตัว และโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี มีความคืบหน้าเพิ่มเติมจากการที่รัฐบาลให้ความสำคัญเร่งด่วน จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เพิ่มมูลค่าการค้าการลงทุนระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศมากขึ้น แล้วก็เชื่อว่าจะส่งผลให้อุตสาหกรรมอินทราโลจิสติกขยายตัวได้ดี สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่าก่อนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ทางสมาคมจัดการระบบคลังสินค้าไทย ยังเตรียมจัดงาน Logimat Intelligence Warehouse สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ Impact เมืองทองธานี เพื่อเป็นการแสดงสินค้าชั้นนำที่เกี่ยวกับนวัตกรรมในการวางระบบคลังสินค้า และนำเสนอเทคโนโลยีการจัดการคลังสินค้าในอนาคตโดยจะเป็นงานที่เชื่อมโยงผู้ประกอบการ ผู้มีศักยภาพด้านการลงทุน และผู้มีส่วนตัดสินใจขับเคลื่อนองค์กร จากทั้งไทยและนานาชาติมากกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์ และบริษัท สามารถดึงดูดนักลงทุนด้านโลจิสติก และผู้ที่สนใจได้มากกว่า หกพัน คน ซึ่งจะทำให้มีเงินสะพัดในงานรวม หนึ่งพัน ล้านบาทในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีค่ะก็ยินดีที่อุตสาหกรรมคลังสินค้าอัจฉริยะหรือ Intralogistics มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งรัฐบาลก็ได้ดำเนินงานตามมาตรการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาเชื่อมโยงด้านการขนส่งและระบบโลจิสติกมาโดยตลอด พร้อมยินดีที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะคะในการยกระดับการจัดการคลังสินค้าไทยสู่มาตรฐานระดับสากลเพื่อเพิ่มขีดความสามารถผู้ประกอบการไทยรวมทั้งส่งเสริมศักยภาพของประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมโลจิสติกในภูมิภาคอาเซียนในอนาคตอีกด้วยนั่นก็คือในส่วนของอุตสาหกรรม Intralogistics นะคะที่คาดว่าก็จะมีการขยายตัวเพิ่มสูงมากขึ้นค่ะแล้วก็จะเป็นการ ช่วยนะคะในส่วนของระบบหมุนเวียนเศรษฐกิจในประเทศได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ เรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในส่วนของทุนกู้ยืมกยศนะคะ โดยทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะมีการเปิดเผยที่ผ่านมารัฐบาลได้มีการดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนมาอย่างต่อเนื่องตามข้อสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ได้มีการกำชับค่ะให้ทุกหน่วยงานเร่งแก้ไขปัญหาให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างมีประสิทธิภาพนะคะโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ ได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกหนี้ในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปรับปรุงแบบการจ่ายชำระคืนการปรับปรุงลำดับการตัดชำระหนี้นะคะการปรับลดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้การปรับโครงสร้างหนี้ให้กับผู้ที่มีปัญหาเพื่อให้ลูกหนี้มีภาระที่ลดลงค่ะโดยกรณีที่มีประเด็นในสื่อสังคมออนไลน์นะคะโพสต์ข้อความที่เกี่ยวกับการหักเงินเดือนของลูกหนี้กยศ พร้อมเอกสารแสดงตัวอย่างโดยระบุว่ากยศหักเงินเดือนลูกหนี้อย่างโหดทางกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาก็ได้มีการออกมาชี้แจงค่ะว่ากรณีที่มีหนังสือของกองทุนปรากฏในข่าวนั้นนะคะเป็นหนังสือที่กองทุนได้ส่งถึงหน่วยงานนายจ้างเพื่อแจ้งวิธีการคำนวณเงินรายเดือนเพื่อชำระหนี้คืนกองทุนด้วยการหักเงินเดือนซึ่งตัวเลขที่ระบุในหนังสือค่ะก็เป็นตัวเลขตัวอย่างนะคะของผู้ที่กู้ยืมที่มียอดผิดนัดชำระสูงแต่ว่าในทางปฏิบัติเมื่อผู้กู้ได้รับหนังสือดังกล่าวแล้วผู้กู้ยืมเนี่ยสามารถที่จะยื่นขอปรับโครงสร้างหนี้หรือว่าขอไกล่เกลี่ยกับกองทุนแล้วแต่กรณีแล้วก็สามารถขอปรับลดจำนวนที่หักเงินเดือนโดยชำระขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนก็ได้นะคะทางรัฐบาลก็พร้อมที่จะดำเนินการช่วยเหลือแล้วก็ให้โอกาสเด็กทุกคนให้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาสำหรับผู้กู้ยืมนะคะที่ต้องการเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยค่ะทางกยศก็ขอเชิญร่วมงานนะคะพร้อมใจไกล่เกลี่ยแก้หนี้ครัวเรือนซึ่งจัดขึ้นโดยกรมบังคับคดีและกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมเปิดโอกาสให้หน่วยงานแล้วก็สถาบันการเงินนะคะลูกหนี้ได้เจรจาไกล่เกลี่ยหาทางออกร่วมกันค่ะเพื่อช่วยลดปริมาณคดีที่จะขึ้นสู่ศาลนะคะโดยผู้กู้ยืมที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยก็สามารถที่จะกลับเข้ามาเข้าสู่ระบบชำระหนี้ให้เป็นปกติได้โดยกำหนดจัดกิจกรรมขึ้นณชั้นหนึ่งอาคารที่ทำการกระทรวงยุติธรรมแจ้งวัฒนะตามกำหนดเวลานะคะจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะวันเสาร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก วันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสาร์ที่ แปด กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสาร์ที่ ห้า สิงหาคม และวันเสาร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็สำหรับผู้ที่ต้องการจะไกล่เกลี่ยหนี้สินนะคะ ก็สามารถที่จะไปร่วมงานนี้กันได้ค่ะ และเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้นะคะ เรามาดูเรื่องเบาๆกันบ้างดีกว่าค่ะ การจัดอันดับนะคะ ชาไทยเย็นของ Taste Atlas นะคะ ก็บอกว่าจัดอันดับให้ชาไทยเย็นเนี่ยนะคะ ติดอันดับ หนึ่งในสิบ เครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ที่ได้รับคะแนนดีที่สุดในโลกค่ะ โดยทางด้านอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เปิดเผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยินดีค่ะที่ได้รับทราบว่า Taste Atlas ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมบทความแล้วก็ข้อมูลอาหารยอดนิยมทั่วโลก ได้จัดอันดับ สิบ อันดับเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ที่ดีที่สุดในโลกนะคะ ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ขึ้นมา โดยชาไทยเย็นเนี่ยนะคะ ก็ได้รับอันดับอยู่ที่อันดับที่ เจ็ด ของโลกค่ะ นั่นก็สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์และก็วัฒนธรรมของไทยนะคะ อาหารไทยที่โดดเด่น ได้รับการยอมรับอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปี สองพันสิบแปด นะคะ ชาไทยเย็นเนี่ยก็ได้รับการจัดอันดับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ใน ห้าสิบ อันดับเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลก หรือว่า World fifty Most Delicious Drinks นะคะ จากเว็บไซต์ ซี เอ็น เอ็น Travel เช่นเดียวกันมาแล้วโดยผลการจัดอันดับดังกล่าวค่ะ ก็ได้ให้รายละเอียดนะคะ ว่าชาไทยเย็นเนี่ยได้รับคะแนนโหวต สี่จุดเจ็ด คะแนนจากคะแนนเต็ม ห้า นะคะ โดยถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่ผสมผสานความเข้ากันได้ดี ระหว่างชาดำเข้มข้น นมข้นหวาน หรือว่านมข้นจืดนะคะ น้ำตาล สมุนไพรเครื่องเทศต่างๆ ซึ่งเสิร์ฟพร้อมกับน้ำแข็ง โดยปัจจุบันค่ะ ก็พบชาไทยเย็นได้นะคะ ทั้งในสตรีทฟู้ด แล้วก็ร้านอาหารทั่วไปค่ะ ทางนี้การจัดอันดับเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ที่ได้รับคะแนนสูงสุด สิบ อันดับแรกนะคะ ได้แก่ฮ่องกงสไตล์ค่ะ Milk Tea จากฮ่องกงนะคะ Aguas Frescas จากเม็กซิโกค่ะ ชายมาซาล่านะคะ จากอินเดียค่ะ Mint Tea นะคะ จากเมืองอันมักริบและโมร็อกโกนะคะ โฮชาท่านะคะ จากเม็กซิโกค่ะ ซาเลบจากตุรกีนะคะ ชาไทยเย็นจากประเทศไทยค่ะ เอลซับมาริโนนะคะ จากอาร์เจนตินา เรสเทโตจากอิตาลี แล้วก็ดาร์จิลิงนะคะ จากอินเดียค่ะในโอกาสนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็เน้นย้ำถึงการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ประเภทต่างๆ ซึ่งก็มั่นใจนะคะว่าของประเทศไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกอย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย